เพียงแค่คุณหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาครับ คุณก็จะสามารถติดตามสถานะรถที่เข้ารับบริการที่ V Group Honda ได้ ทุกขั้นตอน สวัสดีครับ ผมแพท V Group Honda ครับผม ทาง V Group Honda นะครับได้พัฒนาการให้บริการรูปแบบใหม่ เรียกว่า V Group Link เพียงแค่คุณมีโทรศัพท์มือถือ แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code V Group Link นะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ทำงาน เดินช้อปปิ้ง เดินข้ามสะพานลอย ออกกำลังกาย ทานข้าว เพียงแค่คุณหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาครับ คุณก็จะสามารถติดตามสถานะรถที่เข้ารับบริการที่ V Group Honda ได้ ทุกขั้นตอน เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการให้บริการที่ V Group Honda ตั้งใจพัฒนาขึ้น มาลองใช้บริการกันได้นะครับที่ V Group Honda ทั้ง สี่ สาขา ไม่ว่าจะเป็นสาขาแจ้งวัฒนะ ปากเกร็ดเมืองทอง หนองแขม และก็บางกอกน้อย รถผมเช็คระยะเสร็จแล้วครับ ยังไงผมขอตัวไปรับรถก่อนนะครับ สวัสดีครับ